แอบไปเล่นน้ำดีกว่า
เหมือนพี่ได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือ ทำไมน้องไม่ฟื้นอ่ะ
ทำไมน้องไม่ฟื้นน่ะ
เอ้า
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
น้องหอมขา
ค่ะ
เพียโต้ต้นน้ำ
ค่ะแม่
เมื่อกี้แม่ให้อาบน้ำสระผมอาบน้ำก็หมดแล้วใช่ไหมสระผมหรือยัง
ใช่ครับ
สระแล้วใช่ไหมหัวพี่โต้เปียกแล้ว แล้วแม่จะไปหากับข้าวให้น้องหอมกินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำแล้วเรายังร้อนอยู่เลยอ่ะแบบนี้แม่ไม่อยู่แล้วแอบไปเล่นน้ำดีกว่า
เฮ้ยน้องหอม พี่ได้ยินว่าน้องหอมพูดอะไรเล่นน้ำเล่นน้ำเนี่ยน้องหอมยังจะร้อนอยู่เหรอเพิ่งอาบน้ำมาเองเนี่ย
เต้ยอย่าบอกแม่นะหอมไปเล่นน้ำ
จะดีเหรอน้องหอมไปแอบเล่นเนี่ย
ดีสิ
อ่ะแล้วแต่เลยไปเล่นเลยเนี่ยพี่เล่นเกมอยู่พี่ไม่ว่างหรอก
ว้าวน้ำเยอะน่าเล่นจังเลย เออฉันเล่นอยู่นะเออฉันเล่นอยู่นะ เออฉันเล่นอยู่นะ
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยต้นน้ำอยู่เล่นก่อน เหมือนพี่ได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือ หรือว่าเป็นน้องหอมที่ไปแอบเล่นน้ำไปเร็วเร็วไปช่วยเร็วเร็ว
ไปไหนกันน่ะรีบวิ่งไปไหนกันลูก
น้องจมน้ำค่ะแม่
ค่ะแม่แล้วน้องจะจมน้ำ
น้องกำลังจะจมน้ำน้องแอบไปเล่นน้ำเหรอ
ใช่ครับ
ไปรีบไปเลย
อ๋ออยู่เลยอ๋ออยู่
เฮ้ยน้องหอม เร็วเร็วเร็วรีบช่วยหอมเร็วเร็ว
พี่โต้เอาน้องนอนก่อน ช่วยชีวิตน้องหอมเร็วปั๊ม
เร็วเร็วน้องหอมเฮ้ยทำไมมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยหอม
เฮ้ย น้ำออกจากปากน้องเต็มเลย
หอม
น้องหอม น้องหอม
หอมหอมค่ะหอม
พวกเรามาช่วยแล้ว เร็วเร็วน้องใกล้แล้วโอ้โห
เอ้ย
กระเด็นโดนต้นน้ำเลย
น้อง เอ้ยยังมีอีกไหม
เฮ้ย
ทำไมน้องไม่ฟื้น
มีอีกไหม น้อง
ทำไมน้องไม่ฟื้นอ่ะ
ทำไมน้องไม่ฟื้นน่ะ โต้ต้นน้ำมีหนึ่งวิธีคือต้องช่วยชีวิตด้วยการที่จะดูดน้ำออกมาจากปากน้องโต้
แม่ดูละครมากันไปหรือเปล่า
น้ำทำแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องฟื้นแล้ว
โอ้ น้องฟื้นแล้ว
เฮ้ยหอม หอม
น้องหอม
เฮ้ย
หนูรู้ไหมว่าหนูจมน้ำไปเนี่ยค่ะ น้องหอมขาน้องหอมแอบมาเล่นน้ำคนเดียวแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จมน้ำตายเลยนะคะ
ครับ
รู้ไหมคะครั้งหน้าห้ามทำแบบนี้อีกนะคะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้คืออากาศอาจจะร้อนใช่ไหมคะช่วงนี้เพราะว่าใกล้จะถึงเดือนเมษาแล้ว น้องบางคนแบบแอบไปเล่นน้ำในบ่อหรือในสระน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็จมน้ำ เยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย ชวนเพื่อนไปแล้วเพื่อนก็ว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
คนก็ตาย
ตายกันหมดเลย เพราะฉะนั้นห้ามแอบไปเล่นน้ำใช่ไหมคะ ต้องมีคนโตไปด้วยเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ย บ๊ายบาย